วันนี้เราต้องย้ายโรงแรมแล้วค่ะทุกคน จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะค่ะ ไปในที่ที่เจริญขึ้นนะคะ
ระหว่างทางในการเดินทางไปที่ที่พักแห่งใหม่ของเรานะคะ เจอโบสถ์เล็กเล็กเล็กมาก อยู่ตรงท่าเรือค่ะ
ระหว่างทางมุ่งหน้าไปที่พักใหม่วันนี้ค่ะทุกคน ขับรถผ่านเหลือบมองไม่เห็นโบสถ์เล็กๆค่ะ ถึงกับต้องวนรถกลับมาเลยทีเดียว น่ารักมากค่ะทุกคนดูข้างในมีแค่นี้ค่ะ แต่รูปภาพของประดับเขาเยอะเยอะเยอะมากเลย หลังจากนั้นเราก็เดินทางมุ่งหน้าต่อค่ะ มาถึงนี่คือเป็นเมืองเก่านะคะ ชื่อว่าคาเนียค่ะ ถ้าจากตัวสะกดให้แนนเรียกแนนก็เรียกว่าชาเนียค่ะทุกคน บางคนเขาก็เรียกแบบนั้นค่ะ อยู่ที่เกาะ Crete นะคะ ประเทศกรีซค่ะ มาถึงก็เดินเข้าไปเยี่ยมชม เดินเข้าไปสักการะโบสถ์ของเขาสักนิดนึง สวยมากนะคะ ข้างนอกอากาศร้อน แต่พอเข้ามาข้างในเย็นเย็นค่ะ ทุกโบสถ์เลยทุกประเทศเลยข้างในเขาจะเย็นๆนะ มีเทียนไว้ให้ค่ะทุกคนจุดขอพรอธิษฐานกันได้เลย แนนขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเก่านะคะทุกคน อารมณ์เดียวกับที่ภูเก็ตโอลด์ทาวน์ค่ะ แต่ที่นี่ก็จะติดทะเลค่ะ
เดินมาในตรอกซอกซอยค่ะทุกคนมีเสน่ห์มากผ่านกรุ๊ปทัวร์ค่ะกรุ๊ปของพวกแนนเนี่ยแหละมีแต่สวส่วนด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้ากำแพงน่าจะกำแพงเก่าค่ะ เขาถึงเรียกว่าเมืองเก่า มีรถม้าคอยให้บริการด้วยนะคะ เนี่ยเขามีผ้ารองด้วยนะคะ เวลาม้าอึส่วนมากก็จะเป็นร้านของฝากของขายของที่ระลึกค่ะถ้วยชามทุกคนแต่ก็จะต่างจากบ้านเรานะคะ มีที่เหมือนกันก็หนังกระติกนั่นแหละค่ะ แล้วก็เปลือกหอยอีกร้านข้างๆค่ะ คาเนียหรือว่าชาเนีย เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะ Crete นะคะ ประเทศกรีซค่ะ เกาะนี้เป็นเกาะที่รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกรีซแล้ว มาเจอร้านนี้เขาจัดเป็นงานศิลปะค่ะ ตรงนี้เขาจะใช้หินนะคะ ใช้หินเป็นรูปต่างๆ ค่ะ เอามาต่อกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดซื้อตั๋วนั่งรถม้าค่ะ แต่แนนไม่ได้ใช้บริการค่ะ สงสารน้องม้าเนาะ เดินมาเจอคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารค่ะทุกคน เขาเป็นโรงแรมด้วยนะ สวยๆค่ะ อยู่ติดทะเล ด้านในก็มีบาร์ด้วย แนนได้เป็นกาแฟเย็นค่ะทุกคน ดูสิเขามีน้ำผึ้งซองเล็กๆ แบบนี้ให้เติมด้วยนะ แต่ให้เติมเครื่องร้อนค่ะทุกคน แต่แนนเอามาเติมกาแฟเย็นของแนนเฉย
สวยมากค่ะทุกคน เมืองนี้เขาเรียกว่าฮาเนียนะคะ
หรือว่าน่าจะเป็นโอลด์ทาวน์ค่ะ ติดทะเลแล้วก็เป็นเมืองแห่งนักท่องเที่ยวค่ะทุกคนเยอะมาก